วันนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับติดตามนะครับ 20:05 น.ศึก Ten Fight Ten ซีซั่น2มาถึงคู่ที่ 5 แล้วครับวันนี้โอ้โหพลาดไม่ได้เขาบอกว่าคู่นี้เนี่ยสีสันนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนที่ชกจริงเนี่ยจะดุเด็ดเข้มข้นเอาจริงเอาจังหรือไม่อย่างไรต้องรอดูติดตามดูระหว่างทีมแบ็กนะครับเจมส์กิจเกษมอายุ 31 ปีปะทะทีมไว้แน็กชาลีอายุ 27 ปีเขาบอกว่าเป็นศึกชิงน้อยหนาครับเนื่องจากว่าคนหนึ่งเนี่ยก็เป็นแฟนในหนังส่วนอีกคนหนึ่งก็คือเจมส์เนี่ยเป็นแฟนตัวจริงของน้อยหนาหรือน้องโฟกัสนะครับ ฝั่งของ แน็กชาลีวันนี้เนี่ยชั่งน้ำหนักโอ้โหนี่ฮือฮามากับรอยสักใหม่ นี่แทททูหรือเปล่าเนี่ย นี่แล้วก็โชว์กางเกงบ็อกเซอร์สีชมพูด้วยนะครับข่มขวัญคู่ต่อสู้ บอกว่าเรื่องการซ้อมไม่จำเป็น ไม่ต้องซ้อมเยอะ นี่ชั่งน้ำหนักนะครับเจมส์ชั่งได้ 70.20 กิโลกรัมขณะที่แน็กเนี่ยชั่งได้ 69.50 กิโลกรัมผ่านเกณฑ์ทั้งคู่เดี๋ยวลองฟัง ทางแน็กชาลีเนี่ยพูดก่อนนะ
ติดมาขู่คู่ต่อสู้ แต่ละอันนะฮะไม่มีอะไรฮะคว้าอะไรได้ติดไว้ก่อนเผื่อจะดูโหดให้แต่มาถึงมีแต่คนหัวเราะ <laughs> ดีฮะสนุกสนานครับผมไม่อยากให้แบบเครียดเกินไปอะไรเงี้ยฮะผมเนี่ยโหดมากถามพี่แมทดิเจอผมบ้างไหมที่ค่ายเนี่ย ครับผม <laughs> เจอผมอะไม่ต้องซ้อมอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าผมซ้อมเนี่ยมันจะเอาเปรียบเขาเกินไปครับผมมันที่สุดเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผู้หญิงก็สู้กันจนผู้ชายอายเลย แต่ว่าอาทิตย์เนี้ยผมจะมีแต่เสียงตึบตับเลยครับผม หกล้มลื่นตึบลื่นตับแม่คอยดูกันครับ
นี่เขาแซวรอยสักของแน็กเนี่ย แหมไปนอนทับหนังสือพิมพ์ที่ไหนมาก็ไม่รู้เต็มไปหมดนี่นะลายเต็มส่วนคนนี้เจมส์กิจเกษมนะครับก็เป็นดัชชี่บอยนะครับแล้วก็นักร้องนำวง BOY แล้วก็เป็นแฟนตัวจริงของน้องน้อยหน่าหรือว่าน้องโฟกัสนี่แหละวันนี้บอกว่าเนี่ย มาแล้วครับเอาจริงวันนี้นี่เดี๋ยวลองฟังหน่อย
ถ้าเราเป็นเสือเพ่นเสืออะไรเงี้ยยังพอแบบเฮ้ยหวั่นเฮ้ยมีของเลย สักเพนหน้ามาทั้งตัวไปไม่ถูกกับน้องเอ้ย แต่ก็เรียกได้ว่าน่ารักพร้อมสร้างความฮือฮาได้ทุกบรรยากาศ ก็ happy ที่น้องเป็นคู่ของเราด้วยเหมือนกันครับ เรื่องหัวใจนี่ผมบอกเลยทีมแบล็กเนี่ยเบอร์หนึ่งปีนี้ผมบอกเลยฟันธงเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมรู้สึกว่าดีมากๆ เป็นความรู้สึกที่ดี เป็นความรู้สึกที่ใช่ เรื่องเฮฮาบันเทิงตามสายดาราอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูและอิ่มเอมกับมันวันนี้ให้ที่สุดครับ เวิร์คพอยท์รอติดตามครับ
นี่นะครับก็ติดตามกันได้นะคุณผู้ชมฮะคู่นี้จะเป็นสายฮาหรือว่าจะเป็นสายดุเด็ดเผ็ดมันเนี่ย คือตอนแถลงข่าวหรือว่าตอนเนี่ยเปิดตัวโชว์ตัวอะไรต่างๆนี่ก็เล่นกันสนุกนะแต่ว่าเวลาต่อยจริงเนี่ย เขาบอกเอาจริงนะต่อยกันจริงๆไม่มียั้ง ติดตามชมนะครับตอนนี้ทีมไว้เนี่ยก็นำทีมแบ็กอยู่5-4 คะแนนนะครับต้องรอดูว่าจะมีการตีตื้นทิ้งห่างอะไรกันอย่างไรค่ำคืนนี้ 20:05 น.ทางช่อง เวิร์คพอยท์ กดหมายเลข 23 นี่นะครับ ใครจะเป็นเนี่ยนะตัวจริงของ โฟกัสหรือว่าน้อยหน่าเอาละครับคุณผู้ชมฮะ